การพัฒนาผ่านการฝึกวิชาชีพสำคัญมากนะคะ เราจะต้องดูในหลาย ๆ มิติด้วยกันนะคะ ก็คือหนึ่งเราจะต้องฝึกแล้วก็ออกแบบหลักสูตรที่สอดคล้องกับตลาดแรงงานนะคะ แรงงานต้องการแรงงานประเภทไหนสาขาไหน เราก็จะฝึกให้เขาให้ตรงกับที่ตลาดแรงงานต้องการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาศัยความร่วมมือจากไม่ว่าจะเป็นสถานที่ฝึกอาชีพนะคะ ราชการหน่วยงานภาครัฐเอกชน ตลอดจนสถานประกอบการที่จะมาสนับสนุนและร่วมมือในในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์วิทยากร แล้วก็เข้ามาสอนและก็ฝึกน้องๆ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะต้องฝึกให้ตรงกับความถนัดและทักษะของน้องๆที่มีอยู่ มันก็จะยิ่งเพิ่มพูนตรงนี้ให้มีศักยภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการส่งต่อเขากลับสู่สังคมโดยประสานงานติดตาม แล้วก็ช่วยเหลือนะคะ เวลาที่เขาพ้นโทษออกไปแล้ว ให้เข้าสู่สถานประกอบการ แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่เขาถนัด และมีความรู้และศักยภาพจริงๆนะคะ
เพราะคุกเรื่องเล่าในสมัยก่อนคืออะไรที่น่ากลัว เข้ามาอุ๊ยต้องโดนทำร้ายร่างกาย ต้องมานอนต้องโดนเอาเปรียบต้องอะไร แต่คุกปัจจุบันจริง ๆ แล้วมันตรงกันข้ามกับที่บุคคลภายนอกเขาทราบกันครับ คุกมุมมองของผมนะครับ ที่ในความคิดก็คือว่าถ้าคนเราปรับตัวแล้วจะลุกก้าวต่อไปข้างหน้า โดยทิ้งพันธนาการ ทิ้งโซ่ตรวนไว้ด้านหลังครับถอยออกจากโซ่ตรวนเพื่อมาหาเชือกที่มันจับแล้วมั่นคงไปต่อได้ มันก็จะดีคืนสู่ชีวิตเราหลังจากที่ผิดพลาด ทุกคนล้วนมีอดีต อดีตมันมีทุกคนครับ อดีตความสำเร็จของคนทุกคนนะครับ มันอยู่ที่ความล้มเหลวทั้งนั้น ไอ้ความสำเร็จที่อยู่บนความสำเร็จของจริงจังอ่ะ มันเขาก็ต้องผ่านความล้มเหลวมาก่อน เหมือนบันไดนะครับ เราสร้างบ้านขึ้นบันไดมาสามขั้น ไอ้ขั้นแรกอาจจะหักก็ได้ ถ้าขั้นแรกหักแล้วเราปล่อยวางมันมันก็จะหักอยู่แบบนั้น แต่ถ้าขั้นแรกหักแล้วเราไปหาวัสดุหาอุปกรณ์ หาไม้หาโต๊ะมาวางเพื่อให้มันก้าวต่อไปได้ มันก็จะเป็นหนทางที่ดีกว่าไปจมอยู่กับอดีต เพราะอดีตมันผิดพลาดไปแล้วมันทำไปแล้ว
จะต้องแบ่งว่าผู้ต้องขังหญิงและผู้ต้องขังชายเนี่ยความต้องการและความถนัดเขาจะต่างกันนะคะ อย่างเช่นน้องๆผู้ต้องขังหญิงที่ในทัณฑสถานหญิงกลาง หรือทัณฑสถานทั่วประเทศ หรือน้องๆที่เป็นผู้ต้องขังหญิงเนี่ยเขาก็จะมีความถนัดอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นการเย็บปักถักร้อย การทำขนมเบเกอรี่การทำอาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เสริมสวยหรือนวดในลักษณะขายงานประเภทนี้นะคะ ส่วนน้องๆผู้ชายเนี่ยก็จะถนัดในเรื่องของช่างไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าประปานะคะ หรือว่าช่างเทคนิคที่เกี่ยวกับการจัดทำอิเล็กทรอนิกส์ หรือถ้าทั้งสองส่วนเนี่ยไม่ว่าจะหญิงและชายเนี่ยก็จะส่งเสริมเขาในเรื่องของทักษะด้านดิจิทัลต่างๆนะคะ แล้วก็ ทักษะในเรื่องของการขายออนไลน์นะคะหรือว่าอาชีพต่างๆที่สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงไปอันนี้เราก็สามารถที่จะฝึกเขาให้มีทักษะเรื่องนี้ได้นะคะ น้องๆผู้ก้าวพลาดทุกคนนะคะเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็ฝึกฝนตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองในการที่จะสร้างความรู้พัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อที่จะกลับออกไปใช้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถนี้เพื่อพัฒนาตนเองครอบครัวและสังคมอีกครั้งหนึ่งขอให้สังคมเปิดโอกาส ให้พื้นที่น้องๆได้ก้าวเข้าไปสู่สังคมเพื่อพัฒนาประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งเราก็จะกลายเป็นสังคมที่เกื้อกูลให้โอกาสและสร้างการยอมรับไปพร้อมๆกันนะคะ